การต่อสายปั๊มเราจะไล่ตะกั่วก่อนใช่ไหมครับไล่ตะกั่วแล้วก็พัน เทปกันน้ำเอาง่ายๆถ้าบอกว่าเทปละลายเดี๋ยวบางคนงงเนาะนี่แหละ จึงบอกให้เขามาเรียนรู้กันครับผมเขามาเลยนะครับรออยู่ <laughs> มามามานะครับ นี่คือต่อสายลงไปในน้ำเพื่อไม่ให้ไฟมัน คือน้ำนะครับน้ำมันเป็นตัว อ่าน้ำไฟฟ้าเนาะอย่างหนึ่งนะ อืม น้ำกับไฟฟ้านี่มัน เออเราอยู่ใกล้กันบ่ค่อยได้ปานใดนะครับถ้ามีความชื้นต้องระวังนะครับ เกี่ยวกับไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเราลงไปในน้ำเนี่ยเขาต้องพันอย่าให้น้ำมันเข้าไป อย่าให้สายมันไป สัมผัสกันอ่ะคือน้ำมันเป็นตัวนำเนาะเป็นตัวนำไฟอยู่แล้ว ถ้ามันโดนน้ำมันก็ไฟมันก็จะวิ่งหากัน นะครับเหมือนเราเอา เออเขาเรียนเราวิทยาศาสตร์เนาะที่พากันเรียนนะ ยิ่งมีความเข้มแห่งน้ำใดนะครับที่เป็นอ่ามีกรดเกลือน้ำที่เป็น เข้มๆน่ะนี่แห่งแต่นำไฟดีนะครับ เหมือนในแบตเตอรี่มันจะมีกรดเกลือนะ เรียกว่า แบตที่เขาเอิ้นตะกั่วกรดตะกั่วกรดเป็นกรด เหมือนที่เราเรียนเอาแก้วน้ำมาใส่ น้ำแล้วก็เอาสายไฟมาจี้กันนะมันก็นำไฟให้มันหลอดไฟติดได้นะนั่นแหละ เรียกว่าน้ำเป็นตัวนำไฟอ่ะนะครับเป็นความรู้ ตอนนี้ก็จ่าหมูก็กำลัง พันพิถีพิถันเอาความสวยงาม ลงไปในน้ำต้องสวยนะครับต้องสวย ถ้าบ่สวยอะไรบ่ดีแล้วก็จะมีนี่ กองเชียร์เรา นะ
เดี๋ยวขอคัดค้านท่านหน่อยดิ
ดูดอย่างเดียวเลย
เมื่อกี้นี่บอกว่าตอนเรียนมีแก้วมีแก้วน้ำใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่แก้วเบียร์บอ
อย่าพูดคำหยาบนะอย่าพูดคำหยาบนะมันลงไม่ได้นะจะบอกให้
มีแก้วเบียร์บอ เอ้า เนอะ
เกี่ยวกับไอ้อะไรก็ช่าง้ที่
เอ ยมีแต่แก้วเบียร์มันไม่ได้มีแก้วน้ำเด้อ
นี่ครับเวลาลงคลิปนะครับนะที่ไอ้แต่คลิปบ่เปิดการมองเห็นกันนี่แหละครับ แต่เราต้องมีมันเอามาสอนไม่ได้นะถ้าเกี่ยวกับ ของ Facebook นะครับจะเอามาสอนไม่ได้เลยถ้ามีตัวไหนเกี่ยวกับเขาเรียกว่าห้ามเปิดเผยข้อมูล ความรู้ ข้อมูลบางอย่างที่เป็นข้อมูลลับของเขานะครับ เห็นบ่ครับหลายคนที่ช่องปิวช่องหยังไปน่ะที่ดังๆเยอะๆกันนะครับ นี่บางทีเขาก็บ่รู้นะแต่ว่า คือคอนเทนต์เขาดีคลิปเขาดีแต่ว่าเขาไม่รู้หลักการตัว อ่า มันจะมีความละเอียดเยอะต้องไปศึกษาในมันไม่ใช่ เป็นกฎนะครับมันต้องมีเมตาด้วยนะเมตานะคำว่าเมตามีเนาะใน Facebook ท่านจะเห็นเด้งมาเตือนตลอดนั่นแหละครับตัวนั้นนะ บ่แม่นว่าจะไปศึกษาแต่ กฎชุมชนนะครับ อืม คือผมเห็นบ่ในช่องผมจักปีแล้วครับ เจ็ดแปด ปีแล้วยังบ่ไปใส่อยู่เห็นบ่ก็พวกบ่รู้จังซี่แหละนะครับ อืม เพราะฉะนั้นการคอมมงคอมเมนต์บางทีแค่ เรามาคอมเมนต์ร่วมนี่นี่ก็เป็นผลแหละนะครับหลายอย่างเลย เพราะฉะนั้นการลงคลิปต้องระวังคำพูดนะครับระวัง การพิมพ์นะครับ บางคนก็เออเฮ็ดมาตั้งหลายปีมันคือบ่ไปไสเนาะเออเพราะมันมี รายละเอียดย่อยๆอีกเยอะอยู่นะครับ
ยังไอ้มูน
อืม
อยากเจาะน้ำบ่ อยากเจาะน้ำบ่ เจาะน้ำ
เอาเรามาศึกษาตัวนี้กับพัน
เจาะหลายๆบ่อหรอก
จนครบ
จักบ่จักบ่ครับ สองสองบ่อสามบ่อหรอก
อ่าสามเส้นนะครับมันถ้าถ้าสายปั๊มมันจะมีสี่เส้นนะครับมันจะมีสี่เส้นเนาะ สายหนึ่งเป็นสายดินกาวนะครับดินกาวเราลงในปั๊มเนี่ย
ปั๊มเสียบ่
ที่ลงให้เบิ่งเราจะต่อแค่สามเส้นคือ
จักเม็ดนี่ดี
ยู วี ดับเบิลยู หรือ Common Start Run นั่นแหละครับให้มันครบเฟสสามเส้นนะครับ
ว่าแต่ขอทรายมา
นะครับเขามาเรียนรู้ไอที่บางคนก็อืม Common Start Run อหย่างเนี่ยคืออหย่างอีก หรือ ยู วี ดับเบิลยู นี่แหละนะสามสาย
ธรรมศาสตร์บ่
ปั๊มน้ำ
มีแต่จ่าย
ทุกตัวอ่าผมบอกว่าทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นโซล่าเซลล์ จะมีสายเหมือนกันหมดนะครับ ยู วี ดับเบิลยู หรือ Common Start Run นั่นแหละนะมันจะมีตัว Common คือไฟเลี้ยง Start ก็เป็นตัวออกตัวนี่แหละอ่าตัว Run ก็คือเป็นตัว พอ Start เสร็จปุ๊บ Run ก็คือวิ่งต่อเนื่องนะอืม ให้ปั๊มหมุนในต่อเนื่อง Common นี่เป็นไฟเลี้ยงให้ครบวงจรนะครับ Start ก็เป็นตัว ไฟถ้าเป็นปั๊มไฟฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่าโอห์มจะไม่เท่ากัน อืมโอห์มจะไม่เท่ากันขดลวดแต่ละขดนะครับ อืมที่นำไฟเข้าไปมันจะเป็น โอห์มไม่เท่ากันหรือความต้านทานนั่นแหละ ความต้านทานก็คือ อ่า ดึงไว้พักไว้เบรกไว้น้ำเข่านี่นะคืออ่าเพิ่นว่าคำย่อยมันนะครับความต้านทานก็คือถ้ามีความต้านทานสูงนะครับไฟก็จะวิ่งได้ไม่ค่อยดีนะครับถ้ามีความต้านทานต่ำหรือความต้านทานน้อยไฟก็จะวิ่งได้ดีอืม เหมือนเครื่องกรองน้ำนั่นแหละถ้าหินทรายกรวดเยอะก็จะ ความต้านทานสูงน้ำก็จะไหลได้ช้าลงแต่ว่าน้ำก็สะอาด ยิ่งขึ้น กินแล้วก็ขี้ไม่แตก ท้องไม่เสีย นี่ครับ สายดูดเราตอนนี้ก็ นั่งให้กำลังใจตอนนี้ก็ น่าใกล้จะหลับแล้ว <laughs> นะครับเพราะว่า รอ ต่อสายไฟอยู่รอลงปั๊มนะครับอืมเอามาให้เบิ่ง คือปั๊มตอนนี้ก็น่าจะ เข้าวันที่ที่สองแล้วนะครับ ลงการพังนะครับลงการพังใหม่อีกนะเพื่อ บ่ให้มันทรุดในอนาคต แต่นี่ครับช่วงหน้าแล้งน้ำมันก็สิน้อยแหน่มันก็สิลงไปนะครับมันก็สิน้ำก็สิลงเพราะว่า ยิ่งบ่มีน้ำฝนน้ำหยังนะหดผักหดหยังอ่า ฝนตกนะ บัดนี้เราก็ต้องเอาน้ำไปหดหดต้นมงต้นไม้ก็ต้องสูบเพิ่มบัดนี้หลายบ้านต่อหลายบ้านหรือว่าหลายสวนที่ใกล้กันก็ดึงน้ำตาเดียวกันไป น้ำมันก็สิลงไปอีกนะครับ นะเอามาศึกษากันครับผม มันมีรายละเอียดอีก เยอะแยะนะครับผมถึงบอกว่าเออกดไลค์กดแชร์มันหลายๆคนติดตามเป็นแสนที่เขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อ่าแนะนำบอกอย่างที่แบบ อืมที่ คนเข้ามาใหม่นะครับ หรือว่าคนที่เพิ่นใช้อยู่แล้วอาจจะยังบ่รู้นะครับอย่างผมนี่ก็คือ มันได้ผ่านเฮ็ดมาหลายอย่างนะครับเขาเรียกว่า สิบปากว่า ไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือทำนะครับสิบมือทำบ่เข้าทำเองอืมเห็นไหม รูปทางคำเองมันสิรู้ว่าอันใดเป็นอันใดเส้นใดเป็นสีใดนะครับนะนี่ อืมเพราะฉะนั้น การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการลงมือทำนะครับ มันจะรู้นะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนี้เรายังไม่ไล่นะเอาไล่ไป ไล่ตะกั่วนะครับบ่แม่นไล่คน อันนี้กำลัง ศึกษาอยู่ แต่บ่ศึกษาเรื่องปั๊มตัวนี้ ศึกษาเรื่องเอ๊ยยังไงดีหาวิธีจีบสาวนะครับ
จีบยังไงให้ติด
<laughs> จีบยังไงให้ให้ติดนะครับจีบสาวแบบใดนะครับเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์อีกนะครับ อ่าก็จะมีคลิปสาระแหน่บ่มีสาระแหน่เอาคลายเครียดไป นะครับ ก็ตามเรื่องตามราวนั่นแหละเนาะพี่น้อง เอาแล้ว มาเบิ่งตอนเอ่อลงแล้วก็น้ำไหลนั่นแหละว่ามันจะจวดขนาดไหน อ่ะกดติดตามกันไป ตอนที่เท่าไหร่แล้ว
ต่อไปอันที่เก้า
อันที่เก้าฮะ มันสิบเอ็ดท่อนเลยนะเมื่อกี้นะ
ก็นี่ก็สิบเอ็ดอันเก้านี่
เก้านี่สิบ
เอ็ด
เออ
โอ้ยเนาะ จะดูกันหลายวะคนเรา
ภูพาร้อนอีกแล้ว ภูพาร้อนอีกแล้ว โอ้นับอยู่รวมกันสิบเอ็ดมันมาเหลือ สิบได้ไงวะ
บน เอ้าโอ้
อันนี้ เราไม่ใช้คอม้านะครับนิ้วหนึ่ง เพราะมันหมุน
มีไม่โทร
อันนั้นก็แน่นตึงเปี้ยแล้ว
มีไม่โทร
หนึ่งนิ้ว งานมา service นะครับ
นี่งานคนอื่นเนอะ
ลงความใหม่ service งานคนอื่นนะเป็นงานเจ้าของนะพี่น้องเข้าใจผิด
งานเจ้าของ เกือบตาย
อันนี้ลงกันพังให้ไม่พร้อมนะครับซื้อกันพังมาเพิ่ม
นะ
สามท่อน
อืมเกือบแล้วตะหมู
สามท่อนลงได้ประมาณท่อนครึ่ง
ทันไหมนี่
ก็ดันลงไปอีกนะครับ
ดึงพอตึงๆมือก็ พอตึงๆมืออย่าอย่าดึงแรงเฮ้ยอย่ายกขนาดนั้น
ดูแล้วไม่ได้ดึงแรงเลย บอยดึงตึงมือมันก็ตึง
นี่ครับวิธีการลงนะผมลงไว้ให้เบิ่งหลายคลิปตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่การ ต่อสายปั๊มแต่ที่แรกมีหลายๆคลิปไปไล่เบิ่งเอานะครับเขามากันหลายๆเดี๋ยวสิมีลงให้เบิ่งใหม่เริ่มเริ่ม เริ่มต้นใหม่เลยนะครับหรือว่าเกี่ยวกับระบบชาร์จไฟชาร์จอย่างในบ้านนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคน กำลังจะอยากใช้ แล้วหลายคน
ในอนาคต
ก็ใช้ไปแล้ว และหลายคนก็ยังไม่รู้ ว่าจะใช้ยังไงนะครับ เอามาเบิ่งคือเอาประสบการณ์นะครับมา
โอ้
แนะนำให้
ล็อกทีล็อกล็อกนี่ล็อกข้างล่าง
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ล็อกข้างล่าง
สิบตาเห็นไม่เท่ามือทำ สิบมือทำบ่เท่าทำเองนะพี่น้องเอ้ย ก็จะแนะนำตามประสบการณ์ที่เคยลงเคยผ่านมานั่นแหละมีหลายบ่อนะครับ อันนี้เพิ่นเจาะน้อยนักน้อยหนานะครับ คนจะไปเจาะสามนิ้วนี่ พอปั๊มโอกาสติดนี่เยอะมาก เพราะว่าปั๊มเพิ่มนี่ก็ ปั๊มติด
ข้าวดูท้ายนะ
ติดเพราะอย่างหนึ่งดึงเห็นไหมมีแต่ขี้ตมครับมีแต่ขี้ตมมีแต่ดินเลย แล้วก็อีกอย่าง อ่าพวกดินหลายๆก็คือทรายมันจะเข้าไปบาดซีลพอซีลหัวปุ๊บน้ำมันก็จะออกมานะครับ น้ำมันก็จะออกมาพอน้ำเข้ากับน้ำมันลูกปืนก็เป็นสนิม พอเป็นสนิมเราเกิดยังขึ้นครับพี่น้อง อืมพอเป็นสนิมมันก็จะเกิดการ อุดตันนะครับตันของสนิมแหละแล้วเกิดการสึกหรอแต่ว่าพอสนิมร่อนแล้วมันก็จะสึกหรอนะคือสนิมมันมาตันมันมาพอกปุ๊บมันก็จะ แน่นนะเวลามันหมุนปุ๊บก็จะคัดช่วง สนิมติดนี่ช่วงที่มันสึกหรอ มันไม่ลื่นไหลเนาะ เพราะอีกอย่างก็ไม่มีน้ำมันแล้วอยู่ในน้ำน้ำอยู่น้ำมันก็น้ำมันก็ออกมากับปั๊มอีกส่วนหนึ่งแล้ว
ไหนข้อต่อไหนล่ะ ก็นั่นแหละก็ถูกแหละ
นะครับ
ตัดเหนียว
เดี๋ยวจะเราจะมา อ่าไล่ลงเบิงให้เบิง นี่ก็จะไปต่อสายพอดีนะครับ จะลงจงน้ำไหล
แกจะรีบอ่ะ
ทำงานให้มันดุๆหน่อยวะ
ก็จะรีบ
พอเราลง
โอ้ยตอนชงเหล้า
ให้ใช้สมองใช้อะไรหน่อยดิ
ไป
ตอนชงเหล้าขาวนี่โอ้ย
อันนี้เกิดการโต้แย้งกันแล้วนะครับ
ไม่ต้องกันบอกอ่ะ
เอ้า
หมุนดิ
เกิดการโต้แย้งกันแล้ว
การดู
ข้อมาสองอัน
เอาพอมามาอีกอันนึงในอยู่ตรงนั้น
นู่นข้างหลังนู่น คอม้าเราก็ใช้เท่าที่จำเป็นนะพี่น้อง
โอ้คนละข้างใช่ไหม
เออ
โอเคคนละฝั่ง
ข้างไหนวะ
ผมดันไม่นู่น แกดันออกมานี่
มันจับผิดแล้วล่ะงั้นไปทางนู้น
เนี่ยมันถูกแล้วก็หมุนออกฝั่งนี้
จับกดลง
เกิดการ
จับกดลง
สวนเล่นกันแหละพี่น้องงงกันแหละหมุนเข้าหมุนออก
ปล่อยอันนี้
คือถ้าเป็นในเกียวในไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียวรถเกียวอย่างไรก็แล้วแต่หมุนออกด้านซ้ายนะครับแต่ถ้าเป็นรถนอกหมุนออกด้านขวา
ปล่อยอันนี้
เข้าซ้ายออกขวานะครับเป็นนอกนะ
เห็นไหม เชื่อผมไหม
แต่ถ้าเป็น
ไม่มันจะมีกำลังกว่า
อ่าเกียว
เหลว
ในของเราทำก็คือหมุนออกด้านซ้ายเข้าด้านขวานะครับ หันหน้าเข้าหาอุปกรณ์แล้วก็หมุนมาด้าน วนไปทางซ้ายก็คือออกพี่น้องเข้าทางขวา อืมนี่คือแนะนำอีกหลายอย่าง
ไม่ใช่
มันมี หลายอย่างอยู่ที่ เฮ็ดผ่านมานะหลายๆปีนี่เจอหลาย รูปแบบนะครับหลายรูปแบบ เราก็จะต้อง อ่าหาทางแก้ปัญหานะครับ เรียนรู้กับปัญหานะครับ แก้ปัญหาให้มัน
หา
ใช้งานได้
พอพอละ
เอา
บีบแรงก็จะแตก นะพี่น้อง
พี่น้องคิดอยู่
บีบค่อยก็จะรูด
แล้ว
<laughs>
อีกเราก่อน
ทีนี้ก็ ให้ช่างผมทำการต่ออันนี้คลิปหนึ่งยาวๆเลยครับไม่ได้ตัดต่อเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปต่อสาย ยู วี ดับเบิลยู ให้เบิ่ง เบิ่งตู้ ปั๊มตัวใหม่นะครับปั๊มตัวใหม่แต่ว่า control ใส่ตัวเก่าของเพิ่นนะครับเพราะว่าอ่าเกิดจากปั๊มติด
สายหัวน้องมา
ทีนี้ก็จะให้ช่างไปต่อสาย
ไหนเหี้ยแล้ว
ซ้ายมันเท่าไหร่
เหี้ยแล้ว
สายไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึง
สายไม่ถึงพี่น้องเพราะว่า
เขาตัดออกไปไง
เอ่อ
ตอนแรก
ตัดด้วยตัดออกจากปั๊มนั่นแหละเพราะปั๊มตัดตัดยาว ทีนี้เราก็จะเอาสายเรามาต่อให้อีกอ่ะพี่น้องอันนี้ก็ต้องหยุดไปก่อนเดี๋ยวต่อสาย อีกประมาณ หาสายอยู่ในรถนี่แหละพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวหาสายก่อนอ่ะอยู่ด้วยหาสายสักพักนึงละเยอะอยู่ นะครับผมวันนี้ก็ทำการต่อสายต่อหาต่อคลิปนะครับผมเราจะไปจ้ำให้ดูนะครับ ยู วี ดับเบิลยู ที่ผมบอก Common Start Run อ่ะปั๊มทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นของไฟฟ้าหรือ โซล่าเซลล์นะครับ อืมจะมีสามสาย ถ้าเป็น brushless นะครับยกเว้นแปลงถ่านนะครับแปลงถ่านก็คือบอแมน brushless เป็นปั๊มสองสาย สองขดลวดนั่นคือปั๊ม ดี ซี แบบแปลงถ่านนะครับมันที่มีเหมือน ในพวกสว่านพวกหินเจียที่มันเป็นแปลงถ่านเนาะที่มีสองสายที่ที่ อ่ะนี่ก็พันเก็บ สายเรียบร้อยแล้วก็จะไปต่อกับปั๊ม ยู วี ดับเบิลยู ตัวนี้ช่างเขาต่อตัวดำเป็น W นะครับ ต่อตามสีเก่าแหละ อ่ะพอแล้วมันอยู่ด้านนอกหรอก จอออกข้างก็ได้มันทำงานอันนี้แดดก็บ่มีนะครับ ฝนก็จะมาแทรกเขาแรกแทรกกับเบิ้งโอ้ นี่ครับ เมฆฟ้าครึ้มปิดเลยเลย เป็นเวลา ก็ น่าจะเที่ยงแล้วแหละแต่ว่าไม่มีแดดเลย อ่ะนี่เราก็จะมาต่อ นะครับ ยู วี ดับเบิลยู เอาสายล่างก็ได้มั้งพี่นี่มีสายข้างล่างสอดมาก่อนเดี๋ยวแกติดต่อเองนี่เอามาข้างๆเลยเลย ไม่ไม่นี่ข้างๆเลยนะ
โอ้โห
เอามาต่อวะ พันเอามือพันใส่ นี่ครับต่อออกมาแล้วเห็นไหม ยู วี ดับเบิลยู แต่ว่าไม่เห็นตัวเลขดอก เขาจะต่อตามสีเก่า ว่าไม่ connector ไม่ได้มีตัวเลข จะต่อรองนะครับแต่ว่าก็บ่มีแดดปานใด
ไม่นั่นไม่นั่นไอ้โพขี้มั้ง อืมครีม
นี่ก็ไม่พบเรา
นี่ครีมอยู่ตรงตีนนี่
อยู่ไหน
ตีนนี่เนี่ย
เนี่ยแค่สายไม่ชนกันก็พอเดี๋ยวแกะออกต่อไหม แค่เดี๋ยวแกะออกแล้วก็ขันเข้าข้างในตู้เหมือนเดิม
อ่ะ
หรือจะขันเลยไหมเอาไขควงมาขันเข้า connector ดีกว่าไหม นี่ หรือเราสิต่อเองอีกทีหนึ่งบ่แม่นบ่เออเพิ่นสิต่อเองเอาลองเลย เอาปล่อย ปล่อยเลยมันมาชนดอกนั่นแหละ นี่คือต่อระบบให้เบิ่งนะครับเพราะว่าเวลาจำกัดนะนี่จะหลายนาทีแล้ว การทำงานนะครับ กดดูก็กระแสนะครับ อันนี้รอบนะครับ
สั่นแล้วสั่นแล้ว
อันนี้กระแส
ก็สั่นแล้ว
อันนี้โวลต์แรงดันนั่นแหละอ่า แรงดันตกนี่โวลต์นะครับ สองพันเก้า สองแอมป์ อันนี้น่าจะเป็นตัวกำลังวัตต์ที่ได้ นี่เขาเขียนว่าวัตต์นี่แหละร้อยกว่าวัตต์นะครับแดดบดครับผมกำลังวัตต์บ่ได้เนาะแต่ว่าน้ำก็อันนี้คือ test การต่อให้ดูนะครับไหลตามแดดคือว่าแหละ ดูจะมาไหมแค่นั้นแหละเพราะว่าวัตต์น้อยมาก
ไม่ติด กำ กำบี
วัตต์น้อยมากทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะลอง switching ให้ดูหาเดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะลอง switching นะครับลอง switching คือแปลงเป็น ดี ซี อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง switching ให้บ้าง เดี๋ยวหยุดคลิปแป๊บ เอานี่นะครับลอง switching นะครับแต่ว่าก็ฝนตกเหมือนเดิมพี่น้อง อ่ะเปลี่ยนกล่องด้วยนะครับกล่องกับพัง เปลี่ยนกล่องด้วยแต่ว่า อืมเกิดจากหลายสาเหตุปั๊มวิทปั๊มช็อต น้ำ มีแต่โคลนเลยครับเบิ้งลงไปเพิ่มเลย ขี้ตม ขี้ตมขี้ตมฝนก็ตกนะเม็ดฝนมาครับพี่น้องเลยเนี่ย นะครับ ก็ ถือว่า ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ สรุปคือเปลี่ยนทั้งกล่องทั้งปั๊มนะครับ ตอนนี้ลงเป็นของแฮนดูโรนะครับเพราะว่าไอ้บ่อสามนิ้วของผม พี วาย พี พี ลงไม่ได้นะครับบ่อสามนิ้วนะครับ อ่าหลายหลายขนาดเลยมีหาไอ้มีหก กันกันชุดข้างนอกหกข้างในกันพังอีกห้าแล้วก็เป็นสามนิ้วครับผม อ่าผมบอกไปยันโทษรับเปียกน้ำนะครับ สรุปเปลี่ยนทั้งกล่องทั้งปั๊ม แต่ switching ครับผม ของแฮนดูโรนะครับ ก็ อันนี้ใช้ switching มาที่เก้าร้อยกว่าวัตต์ก็เกินปั๊มก็โอเคนะครับ อันนี้แรงดันห้าร้อยเอ้ยร้อยห้าโวลต์นะครับร้อยห้าโวลต์ นี่กำลังรอบนะครับนี่รอบ อาร์ พี เอ็ม คือรอบนะครับ อันนี้คือกระแสคือแอมป์นั่นแหละนะครับ อ่า โอเคสำหรับตัวนี้ก็ จบคลิป test งานนะครับ งานเจ้าอื่นนะครับเป็นงานผมหนึ่งผมคือมาเปลี่ยนให้เพิ่นเพราะว่าปั๊มเก่าเพิ่นก็เป็นปั๊ม อ่า no name นะครับนี่ no name อ่ะไม่ให้ดูยี่ห้อหรอกเดี๋ยวแบนผมอีกนะครับนี่ นี่เห็นว่าขี้ตมตีเต็มเลยวันนี้มันก็นั่นแหละที่ผมบอกนะครับทั้งลูกปืนทั้งซีลนะครับ ไปหอดกล้องพร้อมให้กล้องการทำงานผิดพลาดของกล้องล้วนนะครับล้วนนะ จริงๆอะปั๊มทั่วไปมันใส่กันได้เลยขนาดเดียวกันนะครับใส่ได้เลยนะ อันนี้ก็ คืออ่าเปลี่ยนเรียบร้อย อ่ะเบิ่ง เริ่มใสแล้วครับ ปั๊มติดลงกันพังเพิ่มนะครับแล้วก็นั่นแหละอ่าแผงก็ โอ้ของเพิ่นเนี่ยแผงปรับได้นะครับโยกได้สองทางนะครับตอนมาตอนนั้นจะปิ้งปิ้นไปด้านพุ่นเนาะอันนี้ก็ปิ้นมานี่เออรับทั้ง เช้ากับตอนบ่ายตอนเย็นช่วงเย็น อ่ะ นะครับเขามารู้กันแล้วก็ความรู้อีกหลายๆชั่วโมงก็คือบางคนบอกว่าปั๊มสามสี่โมงแรงมันคือบ่ไหลเพิ่นว่านะครับเพราะมันเป็นปั๊มต่อแผงตรงไม่มีแบตเตอรี่นะครับนั่นแหละครับมันมีอีกหลายอย่างอยู่นะครับต้องมาเขามาเรียนรู้กันเนาะ อ่ะผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ ติดตั้ง หรือว่ากำลังคิดที่ติดตั้งให้เขามาเรียนรู้ครับระบบการทำงานของระบบโซล่าเซลล์เป็นแบบใดนะครับการแปลงพลังงานนะครับต้องมีการแปลงมีกล่องควบคุมที่เห็นเมื่อกี้แหละกล่องควบคุมแปลงพลังงานนะครับนะ อ่าแปลงไฟ ดี ซี ให้มันเป็น อ่า ใส่ในการแบบอ่า regulate เป็นสามเฟสแน่เป็น เอ ซี แน่นะครับนะ ใส่งานมีหลากหลายรูปแบบนะครับแต่ผมจึงบอกว่าให้เขามาเรียนรู้แล้วท่านที่ คิดจะใช้งานหรือว่าท่านที่ ใส่ไปแล้วหรือว่าท่านที่ อ่ายังบ่เข้าใจนะครับก็มาเรียนรู้ในระบบ พลังงานไฟฟ้ามาจากแดดหรือพลังงานโซล่าเซลล์นั่นแหละนะครับผมนะ อ่าอันนี้ก็ฝนตกนะ อืมผม test switching นะครับเอาตัวตัวแปลง เอ ซี มาแปลงอีกรอบหนึ่งให้มันเป็น ในระบบของมันนะครับนะให้มันทำงานได้
พี่ขอน้ำแข็งหน่อย
อ่ะขอบคุณครับผม
ขอน้ำแข็งให้หนึ่ง
ครับครับครับ